ไม้พี่น้อง ดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกหญ้างามงามพี่น้อง อดถ่ายไม่ไหว มันขึ้นเป็นแพเป็นภูเป็นนั่น โอ้ย พี่น้องงามคัก เป็นกระจุ่มเลยค่ะ มีจักกีบนี่ สอง สี่ หก มีหกกีบ บางดอกก็มีเจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด สอง สี่ หก อันหก สอง สี่ สอง สี่ หก เจ็ด อันนั้นเจ็ดกีบ เจ็ดกีบก็หกกีบพี่น้อง เอาไปซื้อหวยเด้อพะนะ <laughs> อุ้ย งามคักพี่น้องจ๋าเนาะ หลายคักพี่น้องเบิ่ง นี่กอหนึ่ง นี่กอหนึ่ง อู้ นี่กอหนึ่ง นี่กำลังออก นี่ อู้ หลายค่ะ หลายอีหลี อู้ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่นะ <laughs> ผักบุ้งฝรั่งกำลังหน่องามๆเลยพี่น้องจ๋า เต็มเลยนู่นนะ อู้ย มาเด้อ จะมาเก็บนำกันพี่น้อง กำลังอัวๆเลยนู่นน่ะ เห็นบ่ อุ้ย อัวกว่าที่หนิงเก็บแถวบ้านหนิงอีกพี่น้อง ดูดิ โอ้ ใครจะเอา จะเก็บไปเผื่อ นี่พี่น้องจ๋า กำลังแบบหน่อใหญ่ๆมาก เห็นไหม อู้ เสียง ดูบ่ได้ ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้อง นี่ ผักชีล้อมก็มีนี่ เห็นไหม ผักชีล้อม แต่หนิงจะเก็บจักนิดจักหน่อย แต่หนิงจะเลือกเก็บบ่อนงามๆพี่น้อง นี่ เขาว่าเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก อู้ย พี่น้องเอ้ย เลือกหาเอาเด้อนี่นะ จะเอาหน่อไหนนี่ ดูบ่ได้ มีแต่หน่องามๆ อู้ย ดูนะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน สิอ่อนพี่น้อง ไอ้บ่อนที่หนิงไปเก็บวันนั้นน่ะ มันน้อยกระติ๊ดริดเอง อันนี้มันอัวเด้อนี่ มันใหญ่เด้อนี่นะ นี่เห็นไหม อู้ย ทั้งซ้ายทั้งขวาดูไปเลย โอ้ย ทุกคน สิอ่อนคัก อู้ย ดูตรงนี้ เป็นจุ่มเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย อลังการ อลังการตรงนี้แหละ หลายค่ะพี่น้อง ดูไปเลย อู้ย แกงเทโพเด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้งฝรั่ง ทำไมเขาถึงเรียกผักบุ้งฝรั่งก็ไม่รู้นะ เรียกตามเขาพี่น้อง อุ๊ย ดึงไม่ขึ้น นั่งไกลโพดพี่น้อง เอาใหม่ นี่ นี่ โอ้ มีแต่งามๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำมูกอะไร ไอ้ฝนก็กำลังจะย่อยเม็ดพี่น้องเอ้ย ดูปะไรนู่นน่ะ เห็นไหม เห็นมันโผล่ขึ้นมาไหมคะทุกคน น่ะ หลายคัก เสียงนกร้อง อู้ กำลังงามเลยจ้ะ แถวบ้านเห็นว่ามันเริ่มใหญ่แล้วไง นี่ วันนี้เราเดินทางมาไกลจักนิดจักหน่อย อู้ ทุกคน ป๊าด ทุกคน นี่ ทุกคน นี่จักอัน สาม หก เจ็ดอันพุ้นนะ โอ้ ชื่นชมมันก่อนจักนิด ดูอะไร มีแต่อันใหญ่ๆ พี่น้อง ดู ใหญ่กว่านิ้วโป้งนี่อีกเด้อ ดูไป ใหญ่กว่านิ้วโป้งนี่อีกเด้อ อุ้ย งามคัก เลือกหาแต่อันงามๆ ไปเลยจ้ะ เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะมาก ดูกอนี่พี่น้อง สีแดง สีส้มๆ นี่นะ หลายจัง สงสัยมีรอยคนมาเก็บก่อนนี่ เห็นไหมเนี่ยพี่น้อง เก็บเอาไม่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เก็บพอได้กินนี่แหละ เก็บไปหลายก็เสียดาย กินบ่หมด ขี้คร้านลอก ไม่ใช่อะไรดอกพี่น้อง แต่สีอ่อนมันงามคัก งามงามพี่น้องจ๋า ไป บางที่เขาขามันทิ้งด้วยจ้ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นพืชเนาะ เขากำจัดมันออก มันเป็นไอ้วัชพืชที่ขึ้นเยอะมากนะคะ ขึ้นไวมากเลยนะคะทุกคน อะไร มีแต่งามๆ พี่น้อง ตอเก่าเขาเห็นไหมนี่ ตอเก่าเขา ตอปีที่แล้ว พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะให้ดูตรง โอ้ หลายคักเด้อ สีอ่อน อู้ เสียงเปาะๆ แปะๆ หันซ้ายหันขวาก็เจอหมดแล้วค่ะทุกคนนะ หลายค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูผลงานเรา นี่ทุกคน ที่หนิงเลือกเอาแล้วจ้ะเนาะ หนิงก็ได้ประมาณนี้แหละ นี่ ถ้าเลือกอีกก็ได้อีกพี่น้อง เพราะว่ามันเยอะอยู่เนี่ย หน่องามๆ เห็นบ่ อู้ ดูหน่อนี่ยังใหญ่ มันกำลังเกิดก็มีเพียทุกคน หน่อน้อยๆ เนี่ย ยาวไปหน่อย สิอ่อนหลาย นี่จ้ะ ดูความใหญ่ของมัน ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือหนิงอีกเว้ย อ่อนอ้วยย้วยเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันนะจ้า ไม่เป็นไร งาม โอ้ ที่อ่อนพี่น้อง บางคนก็ชอบอ่อนๆ แบบนี้เนาะ นี่ โอเค บ๊ายบาย